ตอนนี้เราสองคนนะคะจะไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ
ใช่
เมื่อกี้แค่ปืนเหรอแค่ปืนเหรอ
เมื่อกี้ระเบิดเมื่อกี้ปืน
คนดีสไตล์ ยูฮู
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 สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้เป็นคนเปิดคลิปเหรอ ไหนลองสิครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่อง
คนดีสไต
คนดีไซ น์
ล์ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าทำไมวันนี้คนดี happy ผิดปกตินะคะเพราะว่าคนดีเขาจะได้ไปทำในสิ่งที่เขารักรักในสิ่งที่เขาเฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เขาเชื่อ <laughs> ก็คือตอนนี้เราสองคนนะคะจะไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดนครนายกค่ะ
บรรยากาศดีมาก แล้วก็มันจะมีธารน้ำไหลที่ไหลลงมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลให้เราเล่นคล้ายๆเหมือนเป็นธารน้ำตกเล็กๆใกล้ๆที่พักอะไรเงี้ย
เป็นธารน้ำไหล
ก็เลยรู้สึกแบบโหต้องมาสักครั้งแล้ว
ใช่ ไปหาข้อมูลมาซะอย่างดีนะคะทุกคนแล้วก็มาอ้อนให้เมยพาไปเต็นท์นะคะทุกคนซึ่งวันนี้เราจะได้ใช้เต็นท์ที่ป๊อปปี้ส่งมาให้เราด้วย
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
คือปกติอะปังกลางแล้วปังก็อยู่แต่ในห้องสตูเว้ยแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ปังได้ใช้เต็นท์ที่ป๊อปปี้ซื้อมาให้อะ
ซ้อมนอนเต็นท์มาเยอะ
เอามาในสถานที่จริงด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนนะเรามีเพื่อนอีกรวมทั้งหมดอะ5
5 คนแก๊งเดิมๆที่ชอบมากางเต็นท์กับเรานั่นแหละค่ะอันนี้ของเราก็จะค่อนข้างเยอะมากทุกคนเราอยากจะบอกก่อนว่าเราสองคนอ่ะเป็นเหมือนกับนักกางเต็นท์ฝึกหัดอ่ะทุกคนของมันเลยจะแบบยังเยอะยังใหญ่เพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นนักกางเต็นท์ฝึกหัดนะคะก็ต้องค่อยๆฝึกกางไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะเจอเองว่าอะไรที่ควรซื้อมาทดแทนกับอะไรบางอย่างที่แบบมันจำเป็นจะต้องซื้อจริงๆเพราะว่ามันก็จะสะดวกสบายกว่านะคะ
ต้องอย่างนี้ดิ
ว่าไงคะคนกิติ
ต้องอย่างนี้ค่ะ และตอนนี้ทางลูกหลางยังไม่มีหน่วยงานราชการมาเท เขาเรียกอะไรวะ
เทยางมาต่อย
เทยาง ยังมาต่อยให้เลย
จากที่เราสำรวจกันแล้วพบว่าบริเวณนี้ยังมีจุดแอ่งน้ำเป็นหลุมเป็นบ่อและมีพื้นที่บางส่วนมีหญ้าขึ้นเพราะฉะนั้นคะคุณกิติคะตรงนี้ต้อง
ว่ายังไงคะคุณสายสวรรค์ขยันยิ่ง
เร่งแก้ไขเลยค่ะคุณกิติคะ
โอ้ ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ จากที่เราสังเกตได้นะคะสภาพอากาศตอนนี้ก็มีผู้คนบริเวณกลุ่มหนึ่งนะคะที่ยังมาอาศัยอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้นี้สำหรับวันนี้จบการรายงานและเจอกันค่ะ อ๋อคนดี หูเก่งหู
กูทำไม่ได้ดูไอโอมัน
นี่นะคะได้โค้ชโอมนะคะผู้ออกแบบริเริ่มและสร้างสรรค์นะคะให้กับการกางเต็นท์ในครั้งนี้นะคะ
โอมอย่างนี้หรือเปล่า
เขาเรียกว่าป้ายยา
มึงอันเนี้ยตรงอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่มึงกางไม่เป็นมึงดูนี่สิ
มันเปิดอันนี้หรือเปล่า
นี่ไง
ฮะ
ใช่แบบนั้นแหละ มันก็เรานี่ไง เราก็เกี่ยวดิเกี่ยวดิ เกี่ยวอีกข้าง
โอ้เก่งโอ้เก่
ข้างนะ
ง
นี่ไง
เขาภูมิใจในตัวเธอ ดูดิมีหน้าต่างอ่ะมันคือมันมุ้งมิ้งอ่ะอารมณ์แบบไอเนี่ยบ้านลูกหมู3ตัวแล้วเปิดมาจ้าเอ๋เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออเท่ดีว่ะ
จ้าเอ๋อุ้ยน่ารักเออนี่น่ารัก
ขอบคุณป๊อปปี้นะคะสำหรับบ้านหลังน้อย
โอ้ดูดิน่ารักมากมีหน้าต่างกี่ด้านนะคะ
3ค่ะ
ไหนรีวิวหน่อยสิ
เป็นหน้าต่างด้านนี้กับด้านนู้นแล้วก็จะมีแบบเป็นช่องลมให้เราเปิดได้อยู่ฝั่งข้างหลังด้วย
อ๋อไหนไปดูเต็นท์เพื่อนบ้างโอ้โห โห เห็นเต็นท์เพื่อนปุ๊บเนี่ย นี่เหมือนแบบไซส์คุณพ่อเลยอะแล้วนั่นดูแบบไซส์แบบเด็กอะไซส์ baby <laughs> นี่เดี๋ยวให้เพื่อนรีวิวเต็นท์บ้างเพื่อนรีวิวเต็นท์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะว่าไงคะ
ไหนลองรีวิวหน่อยสิคะเต็นท์นี้มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
ห้องน้ำไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอน แต่ว่าเราสามารถนอนได้ประมาณ 4-5 คนเลย พอเปิดมาใช่ไหมคะ เปิดแอร์
อะค่ะเปิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะท่านผู้ชมนายทะเล
พอเปิดมาตรงนี้ก็เป็นห้องโถงค่ะ
น โอ้โหพูดง่ายๆว่าเหมือนแบบมีห้องทานข้าวหรือเปล่าห้องแบบดูหนังฟังเพลงโอ้โห
ใช่ใช่แล้ว ใช่ แล้วข้างในก็เป็นห้องนอน ต้องไปเปิดให้ดูไหมคะ
ไปเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เชื่อได้ว่าคนดูทุกท่านอยากเห็นนะคะ
แทน
ความไฮโซของเต็นท์เรานะคะว้าว
นี่ก็จะเป็น ห้องนอนนอนได้ประมาณ 4-5 คน
คือตรงนี้จะเป็นที่จิบไวน์อะไรประมาณนี้ป่ะคะ
ได้เลยจิบไวน์ก็ได้ยาดองก็ได้
โอ้ยอย่าทำไม่ได้เฮ้ยคือมันดีคืออยากจะบอกว่าหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ใช่สายกางเต็นท์อะไรเงี้ยคือทุกคนก็จะเข้าใจว่าเต็นท์มันจะแค่แบบเหมือนเป็นครึ่งวงก่ลมแล้วเสร็จเนาะแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะคะทุกคนเต็นท์มันมีหลายทรงหลายขนาดแล้วแบบ1เต็นท์บางทีก็มีแบบ2ห้องนอน1ห้องนอน1ห้องรับแขกอะไรเงี้ยคือในอนาคตก็อาจจะเป็น1
ใช
มีห้องน้ำ
ห้องน้ำได้ใช่ไหมคะมันก็จะคือเป็นแบบเหมือนเป็นคอนโดย่อมเยาเนาะให้เราสามารถแบบว่าหยิบคอนโดตรงนี้ไปวางไว้ที่ตรงไหนก็ได้และนี่ก็คือวิว หน้าบ้านของพวกเรานะคะทุกคนนี่แบบ วิวหน้าบ้านเลยตาดา
เหนื่อยมาก
เป็นไงคะ my hero ของเขา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่สนุกโคตร
ตอนนี้นะคะเต็นท์เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่ารักไหม
น่ารัก
อ่าฮะแล้วก็อยู่แบบข้างหน้านี่เป็นน้ำตกเลยนะทุกคน นี่ลงไปเล่นน้ำได้เลย
ใช่
ชุดเราก็แบบพร้อมอยู่ <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนเราจะเล่นเราจะต้องทำอาหารกันก่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่
คิดไว้ว่าเราจะทำเมนูอาหารกินกันนะคะมีอะไรบ้างวันนี้
ลืม
กุ้งถังแล้วก็สลัดแล้วก็ปลากระป๋องยำปลากระป๋อง
สลัด อยากกินยำปลากระป๋อง
ใช่เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำครัวแล้วก็กินอาหารกันนะคะทุกคน
ใช่นี่อยากโชว์ห้องนอนหน่อยได้ไหม
ได้
โชว์หน่อยได้ไหม
เพราะว่าตั้งแต่เธอทำเสร็จยังไม่ได้โชว์ห้องนอนเลยอ่ะโอเค
ใช่เอามาเราถือให้เธอเข้าไปอวดหน่อย
เดี๋ยวโชว์ห้องนอนให้ดูนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นห้องนอนบ้านหลังน้อยของเราสองคนนะคะ น่ารักมากอ่ะขอบคุณป๊อปปี้มากๆเลยนะคะที่สนับสนุนเต็นท์ให้เรามาคือแบบ
สานฝันน้อง
มันดีมากๆอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะอันนี้ข้างหน้าจะเป็นเหมือนกับ area ไว้ให้วางของพอถึงเวลากลางคืนอ่ะเราก็เอาผ้าเนี้ย
มาปิด
รูดซิปปิดได้เลยมันจะเหมือนกับว่าเรารู้สึก safe ปลอดภัยแล้วก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยอะเนาะใช่พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บก็จะกลายเป็นห้องนอนเลย นี่ <laughs> น่ารักไหม นุ่มมากๆเลยนี่เป็น topper จากที่บ้านที่เรา
ใช
เอามา
่
ใช่เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนกันที่บ้านหลังน้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะผลิตน้องให้นะคะ <laughs> ก็ลูกของเรา
โอ้ย
ชื่อน้องเต็นท์ดีไหมคะหรือว่าจะเป็นน้องป่าไม้หรือว่าจะเป็นน้องดีแคทลอน
พัก
หรือว่าจะเป็นน้อง Quechua โอเคเอาเป็นว่ารีบปิดเพราะว่าเดี๋ยวยุงมาเพราะว่ามันเป็นแบบ flashback มันจะมืดหน่อยยุงมันจะมาได้นะคะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะกินข้าวกันไปกินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บก็คิดว่าน่าจะลงเล่นน้ำเนาะโอเคป่ะ
ว้า
อ่ะอ้วนกำลังทำอะไรกัน
ต้มข้าวโพด
โอ้ย <laughs> เลือกข้าวโพดยังเลือกแบบว่า
น่ารักไหม
อ้วนๆตะมูตะมีกลมๆ
นี่ อันนี้
เขา ทรงเหมือนตัวเองเลยอ่ะ น่ารักอ่ะโอ้โห
ไปเราเดี๋ยวโบท็อกละลาย
ดู มาเล่นน้ำกับเมย
โอ้อยากเล่นน้ำกับเมยเหรอ
โอ้ยจะกัดเมยปะเนี่ย
คิดถึงแสนดีเลยอ่ะ
คือเมื่อกี้แค่ปืนเหรอแค่ปืนเหรอ
เมื่อกี้ก็ระเบิดเมื่อกี้ปืน
ทำไมคะตอนนี้ทำไมถึงต้องอุดหูคะอุ้ยนั่นไง ไหนบอกสิคะทำไมถึงต้องอุดหูคะ
เพราะว่ามันมีระเบิดค่ะ
แล้วมันมีระเบิดได้ยังไงคะมีใครเขามาโจรกรรมแถวนี้อะคะ
คือว่ามันมีกล่องหายไปอยู่ข้างๆเราตอนนี้ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าจะเสียงดังถึง4 ทุ่มเลยนะเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย
ฮะ อุ้ยตกใจ
เป็นแบบนี้ถึง4 ทุ่ม
มากางเต็นท์มาไหนไม่มานะคะมาวันที่กองถ่ายมาลงป่า
มันบังเอิญมากแบบมากๆอ่ะ
เมยกับปางอ่ะเป็นคนตกใจง่ายแบบรู้มันจะมีถึงเตรียมใจแล้วอ่ะก็ยังไงก็ดุ้งอยู่ดีอ่ะทุกคนเมื่อกี้ดุ้งจนแบบคอตรงนี้เคล็ดเลยอ่ะ ต่อไปฉากระเบิดแล้วคือเมื่อกี้แค่ปืนเหรอ
ต่อไปฉากระเบิดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ระเบิดเมื่อกี้บอกระเบิดเมื่อกี้ปืนไม่กลัวไม่ชอบเสียงดังกลัว
ในคนคนนี้ต้องเป็น my hero ให้เขาอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
คือเนี่ยนะทุกคนเรามาในพื้นที่ที่แบบมันธรรมชาติแล้วก็สงบสุขเนาะ
หมดกัน
สงบสุขเนาะทุกคน เนี่ยทุกคนดูค่ะความสงบสุขนะคะ
เฮ้ยเขายังวิ่งเลยคนในกองได้ค่ะ
ระเบิดนะครับ
เตรียมแล้วครับ
เจไม่อุดหู
กูเก่งคือเขาตกน้ำไปแล้วตอนนี้แต่ระเบิดยังไม่มา ตะลุยกองถ่ายคุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมคะ
ณตอนนี้เราก็อยู่กันที่กองถ่าย
ละครเรื่อง
เรื่องยังไม่แน่ใจเพราะเขายังไม่เปิดชื่อเรื่องนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้ นักแสดงนำของเราต้องมาเข้าฉากในป่านะคะและจะมีการระเบิดเกิดขึ้นแต่ละคนสีหน้าไม่กลัวระเบิดเลยจริงไหมคะ สีหน้าแต่ละคนไม่กลัวระเบิดเลย
ไม่กลัวเลย
นักแสดง ของเราพร้อมมาก ที่จะ ต้อนรับสู้รับกับระเบิดครั้งนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะคนในกองถ่ายเป็นไงบ้างคะคุณปราง กลัวระเบิดไหมคะ
จัวจัวจัว
จัวจัวจัวระเบิดรู้ยังว่านักแสดงเป็นใคร
ฉันรู้ <laughs> พี่เกดชู2 นิ้วจะบอกว่ารู้แล้วว่าใครก็คือพี่เกดวรินทร์นี่เองนะคะ
เขาหันมาเลยเหรอ
เขาคือ2 นิ้วให้เมื่อกี้ <laughs> น่ารัก
เรามานั่งปิดปิด
มึงไม่หายเห็นอันนั้น อ้าวถ่ายคนปะเนี่ย ดูควันทุกคน
2,000 years later.
ว้าว และนี่นะคะก็คือฝีมือพ่อครัวกับแม่ครัวของเต็นท์เรา โอ้ยมือฉมังมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
กุ้งถังครับผม
กุ้งถังมีปลาหมึกด้วย
ใช่กุ้งถังปลาหมึกถังข้าวโพดถัง
ข้าวโพดหวาน
แล้วก็เป็นซอสสุดพิเศษนะคะเป็นแบบเป็นซอสมันกุ้งที่เชฟโอมเนี่ยเป็นคนรังสรรค์ออก
ซอสมันกุ้งอร่อยมาก
รังสรรค์ขึ้นมาจากแมคโครครับ
มาเลย ใช่ค่ะแล้วก็ดูสูตรจาก Google <laughs> แล้วเมนูถัดมาก็จะเป็นเมนูนี่เลย
หมูทอด
เมนูหมูทอด
อันนี้ตั้งแต่เมื่อเช้าละ
เป็นหมูหมักของยายสมเมนูสุดท้ายคือ
คือยำปลากระป๋องกินกับผักกาดอร่อยมาก
ปลากระป๋องจิ้มกับข้าวเหนียวเนี่ยนะ
ใช่ ต้องลอง
ต้องลองไปวันนี้ปิดคลิปกันแล้วกัน
ได้ ปะ ใช่จะปิดคลิปแล้วนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปรับประทานอาหารดินเนอร์มื้อค่ำของเราก่อนนะคะทุกคน
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนเนาะ
ใช่
ไม่มีอะไรนอกเหนือ plan นี้เลยนะคะทุกคนฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรที่เราชอบมันไม่เคยไร้สาระ และเมื่อเราชอบเขา เราจึงอยากพาตัวเองไปใกล้กับสิ่งที่เขาชอบ เพื่อทำให้เราใกล้กันมากขึ้น คนดีชอบกางเต็นท์ เต็นท์เปรียบเสมือนบ้านหลังน้อยของเรา อบอุ่นและสดชื่นทุกครั้ง เมื่อได้พาบ้านไปใกล้ชิดกับความสงบของธรรมชาติ ดีใจที่ตัวเองเปิดใจกับการเที่ยวในลักษณะนี้ได้ ทริปนี้จึงเกิดขึ้น ดีพูดเสมอว่าการออกไปกางเต็นท์มันจะทำให้เราเก่งในการแก้ไขสถานการณ์ที่จะเข้ามา เพราะหัวใจของการกางเต็นท์คืออุปสรรค เมื่อเราแก้ไขได้ เราก็จะสนุกกับมันและค้นพบว่าชีวิตมันก็แค่เนี้ย ขอบคุณป๊อปปี้อีกครั้งที่มอบบ้านหลังน้อย หลังแรกให้กับเราสองคน น่ารักและอบอุ่นมากๆจริงๆ
อะไรอะปลาหมึก
อร่อย
อันนี้คือ
เหรอ
มากเลยอ่ะ
กินได้เลยเหรอ
ปลาหมึกครับปลาหมึกหัวปลาหมึก
โอเคคือปลาหมึกแบบอร่อยมากอ่ะ อร่อยมาก
อืม
เป็นไง
อร่อยครับ
แบบ
กินได้เลยใช่ปะ
มันแซ่บอ่ะ
รสชาติไม่เผ็ดมาก
สุดยอดอ่ะ
กินกันได้ทุกคน
เราควรเอา ถังขยะมาไว้ตรงนี้ไหมอ่ะต้องแกะเปลือก
อืม
ไง อ๋อไง
อืม
ซ้อมมา <laughs> บทดิง
อืม
โห อะไร
ได้
วายอันนี้ซี่โครง
แล้วก็มี
พี่เนยซีอะไรเนี่ย
มันเหรอ กระดูกมัน
ชื่อว่าอะไร
โหรักความ VIP นะคะมีกองถ่ายมาถ่ายละคร
ขอได้ปะ
ทุกอย่างก็จะแบบสว่างไสวดีอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ ดูดิ
เนี่ย
สว่างมากแล้วก็
อร่อยนะเชฟโอ
รอฟังเสียงระเบิดกันจนถึง4 ทุ่มนะคะทุกคน
เดี๋ยว
ไปแล้วค่ะ
นี่
เธอน้องจะขึ้นไปไหน <laughs> มาดูนี่ เต็มเลย โอ้ยเต็มเลยใช่ไหมคะว่ายน้ำใหญ่เลย โอ้ว่ายน้ำใหญ่เลยว่ายน้ำเก่ง โอ้ว่ายน้ำเก่งใช่ไหมคะ โอ้มีตัวเล็กด้วยเหรอโอ้เก่งจังเลย ไปไหนกันจะไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกัน ตัวนี้หิวน้ำเหรอ หืม หิวน้ำเหรอเนี่ย เหนื่อยเหรอ bye bye ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว นี่เพื่อนหันมามองเพื่อนไปแล้วเร็ว เร็วหันมารอเร็วไปแล้วค่ะ bye bye เร็ว bye bye เธอเมื่อกี้เพื่อนตัวสุดท้ายอะหันมามองด้วยว่าเมื่อไหร่จะมา